เด็กหญิงนิชาภามาลักษ์เด็กหญิงธนกมลเอื้อวานิชกุลและเด็กหญิงนิยาดาจุธาเวศนะครับขณะนี้ก็เดินนะครับผ่านบริเวณหน้าประลัมพิธี นะครับเป็นผู้แทนก้าวเท้าเปิดประตูเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับ นะอยู่ในคอนเซปต์ริ้วขบวนนะครับของแต่ละสี นะครับท่านผู้มีเกียรติจะเห็นนะครับนะสื่อความหมายสัญลักษณ์การแต่งกายนะประจำชาติของน้องๆระดับอนุบาลนะครับของสีเขียว นะครับก็เป็นขบวนนะครับที่ นะครับร่วมรณรงค์เรื่องยาเสพติด To be number one นะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่สำคัญ